ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อนายนรนาถ สิทธิกรโกวิทนะครับ อยู่บ้านเลขที่ 201/1 หมู่ 16 นะครับ มีแรงบันดาลใจในการที่จะมาทำเกษตรอินทรีย์นี่ก็คือผมได้ไปดูงานนะครับที่พื้นที่สูงนะครับ สวพส อยู่ที่เขกน้อยนะครับ ในการทำงานของเขาเนี่ยเขามีระบบที่ดีนะครับทำแล้วก็ปลูกพืชผักออกมาได้สวยนะฮะแล้วก็ส่ง ขายได้ราคาดีนะครับ ผมจึงอยากที่จะทำ อย่างเขาบ้าง แล้วก็มีหน่วยงานต่างๆนะฮะเข้ามาให้คำแนะนำนะครับ ผมก็เลยมาปรับพื้นที่ของผมเนี่ยเพื่อที่จะทำ เป็นเกษตรอินทรีย์นะครับ โดยแบ่งเนื้อที่จาก1ไร่นะครับ ผมแบ่งเป็น2งาน นะครับ โดยปลูก พืชผักสวนครัวนะครับ มีถั่วฝักยาวนะฮะแล้วก็มี คะน้ามีกวางตุ้งผักกาดขาวครับ แล้วก็หมุนเวียนไปนะครับ ส่วนพื้นที่ของผมเนี่ย ทำในเชิงท่องเที่ยวด้วยนะฮะผมอยู่ทางขึ้นตาดหมอกพอดีนะครับ แล้วก็มีทางนี้ผมก็มี ร้านกาแฟบริการนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดนักท่องเที่ยวมาเนี่ยก็สามารถที่จะมาดูถ่ายรูปอะไรต่างๆได้ในที่นี้นะครับ
ที่ตรงนี้แบ่งเป็นทำในเรื่องของเกษตรอินทรีย์แล้วมีอะไรบ้างอีกครับ
ผมปลูก เป็นพวกสวนผสมนะครับผลไม้สวนผสมนะครับ มีมะนาวนะฮะมี ทุเรียนมะยงชิดนะครับ พวกกล้วยมะพร้าว ขนุนนะครับเป็นพืชผลไม้สวนผสมนะครับ
แหล่งน้ำตรงนี้ใช้แหล่งน้ำจากไหนบ้างครับ
แหล่งน้ำตรงนี้ผมใช้น้ำประปานะครับ แล้วก็มีน้ำฝนนะครับ มีอยู่2แหล่ง
ปัจจัยการผลิตใช้อะไรบ้างครับ
ปัจจัยการผลิตของผมตอนนี้ผมก็จะมีพวกเกี่ยวกับ เป็นปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยที่เราทำเนี่ยมันจะเป็นปุ๋ยหมักน้ำหมักนะฮะน้ำหมักแล้วก็เป็นพวกเกี่ยวกับพวก สารธรรมชาติเป็นพวกตะไคร้พวกพริกนะครับตะบองเพชรอะไรเงี้ยมาทำเป็นพวก สาร ไล่แมลง แล้วก็เป็นสารบำรุงพืช แล้วก็ส่วนหนึ่งเนี่ยฮะของทางราชการก็จะมีการสนับสนุนเกี่ยวกับพวกเรื่องของ ปุ๋ย ต่างๆนะครับ แล้วก็ได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานราชการด้วยนะครับ
แล้วตรงนี้ผลผลิตนี้ได้ออกสู่ตลาดอะไรบ้างยังครับ
ผลผลิตตอนนี้ผมออกสู่ตลาดแล้วนะฮะตอนนี้คือรวมๆแล้วเนี่ยผมก็ออกประมาณ วันนึงผมก็เอาแบบง่ายๆก็ประมาณ20 ถึง 30 กิโลนะครับส่งจำหน่าย
อ๋อครับ
ในพื้นที่ก่อนครับ
ครับครับครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ